Hello.
สวัสดีค่ะ
This is a new series for us.
อันนี้จะเป็น New Series เนาะ
And this is targeted to those of you that want to know about how to become a child of God.
มีจุดประสงค์ในซีรีส์นี้สำหรับผู้ที่ต้องการมาเป็นลูกหลานของพระเจ้า
So we're going to go through great detail of what that means to be a child of God.
มันหมายถึงอะไรในคำว่ามาเป็นบุตรหลานของพระเจ้า
And we're going to use as our text the Bible.
และแน่นอนที่สุดเราจะใช้พระวจนะคือพระคำหมายถึงพระคัมภีร์
Specifically, the book of John, which is one of the 66 books in the Bible. We're going to read from the book of John.
ก็คือเราจะมาดูหนังสือของจอห์นกัน
So let's go right into it.
มาดูหนังสือของจอห์นซึ่งเป็นหนังสือที่เราเลือกขึ้นมาในการเผยแพร่นี้
So the target is for those of you that haven't become a child of God yet and you're interested.
สำหรับผู้คนที่ยังไม่ได้เป็นลูกหลานของพระเจ้าแต่มีความสนใจหรือสงสัย
And for those of you that have become a child of God and you want to know what's next.
รวมทั้งผู้คนที่ได้รับเชื่อและได้มาเป็นบุตรหลานของพระเจ้าแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รู้อะไรมากและอยากจะรู้ว่าแล้วอะไรต่อไปล่ะ
Beginning in chapter 1, we have the following words.
ในบทที่1
In the beginning
ในบทที่1ข้อที่1ประโยคแรกเลยได้พูดว่าในประถมกาลในการเริ่มแรกของโลกใบนี้
was the Word.
หมายถึงก่อนที่จะมีโลกใบนี้ซะอีกเนาะก็คือพระคำ
Now, I need to stop right there because that's already a departure from what is commonly held beliefs in the world.
มันเป็นการถ้าเราหยุดคิดตรงนี้ก่อนเลยแค่ประโยคแรกเนี่ยว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นซึ่งมีผลกระทบและเป็นเรื่องราวของโลกใบนี้
In the world, there is this idea that in the beginning was the Big Bang. You probably heard this.
ถ้ามาดูความคิดของมนุษย์โลกต่อโลกใบนี้ในเรื่องของการเกิดเริ่มต้นเนี่ยหมายถึงปฐมกาลเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้พูดถึงเรื่องของ Big Bang ก็คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเหมือนปะทุเกิดขึ้น
And the Big Bang created the ever-expanding universe.
และไอ้เกิดการประทุอะไรบางอย่างในจักรวาลเนี่ยก็เลยมันในระบบจักรวาลไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าที่เขาเรียกเป็นมันเกิดเป็นระบบจักรวาลขึ้นมาก็คือเกิดเป็น โลกเป็นดวงดาวหรืออะไรหลายๆอย่าง
And over time, over billions of years, the idea is that chemicals and molecules just perfectly arrange themselves to produce life.
และก็อธิบายในลักษณะที่ว่าเหมือนมันเกิดขึ้นเนาะมีการปะทุระเบิดอะไรเกิดขึ้นแล้วไอ้ตัวอะไรต่างๆที่เขาเรียกเป็นสสารเป็นเศษเป็นอะไรก็แล้วแต่ในจักรวาลเกิดการรวมตัวกันขึ้นสร้างเป็นโลกขึ้นมา
And the purpose of this theory
ในจุดประสงค์ของสิ่งที่เขากล่าวไว้
is to demonstrate that, you see, people, there is no such thing as God. God doesn't exist.
ก็คือมันเป็นมนุษย์สร้างความรู้ค้นหาความรู้และเพื่อจะให้ตัวเองรู้ว่าดูสิเห็นไหมมันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่มีคือมันไม่ได้มีพระเจ้าเนาะมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
And we're here to demonstrate that God does exist.
เรามาอธิบายแง่มุมในพระคัมภีร์ให้ฟังกันว่าพระเจ้ามีจริง
And this notion that the Big Bang and a process of evolution created life is pure foolishness.
และมาเผยให้เราเห็นว่าความรู้ของมนุษย์ที่สร้างตัวตนของความรู้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าโลกเกิดจากสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นเรื่องเท็จ
So for you that this is new information, I'd like for you to open up your heart and mind and consider the possibility that this idea of the Big Bang and evolution is a lie, and that the truth is that the universe and human life was created by God.
ก็อยากให้เรามาดูแง่มุมนี้และสามารถเห็นความจริงได้ว่าการสร้างความรู้เหล่านั้นขึ้นมาจากคนที่ไปเอาความรู้เหล่านั้นมาจากไหนเนาะเหมือนกับว่าใช้วิธีการค้นคว้าวิจัยโดยเป็นวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเท็จเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้และมาเผยให้เราเห็นความเป็นไปคือความเป็นจริงที่เราสามารถจะมองเห็นความเป็นไปได้ว่าพระเจ้ามีจริง
Listen, you have spent your whole lifetime to be convinced of this lie.
เราทุกคนเหมือนเติบโตมาได้ถูกบ่มความรู้นี้จากโรงเรียนหรือจากข้อมูลของสังคมของโลกมันทำให้เราเชื่ออย่างนั้นไปแล้ว
Now do yourself a favor.
ก็อยากให้ทุกคนเริ่มลองคิดใหม่ดู
Give us some of your time and listen to this teaching we'll give about being a child of God.
ก็คือเปิดใจเพื่อจะมาดูในแง่มุม ในเรื่องราวของความเป็นบุตรหลานของพระเจ้า
And give yourself an opportunity to hear the arguments from the other side.
และก็มาดู คือเราฟังแง่มุมหนึ่งเนาะ แล้วเราก็เชื่อไปเลย แต่เราไม่เคยเปิดใจที่จะฟังอีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งแล้วเมื่อเราได้ฟังแล้วเราจะได้รู้ว่าแง่มุมไหนเป็นความจริงกันแน่
And of course, the other side is that everything was created by a creator, and that creator is who we call God.
เมื่อเราได้ฟังมาแล้วว่าโลกเกิดจากการปะทุหรือจักรวาลเกิดมาโดยบังเอิญธรรมชาติในความรู้เหล่านั้น ตอนนี้ลองมามองแง่มุมนี้ในเรื่องของพระคัมภีร์ว่าโลกใบนี้มันเกิดมาได้ยังไง และเราเป็นลูกหลานของพระเจ้าได้ยังไง คือต้องแต่การฟังของเราจะต้องวางแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งไว้ก่อนเลย เพื่อที่จะให้เราเปิดใจอย่างสุดหัวใจมาฟังอีกแง่มุมหนึ่งและดูความเป็นจริงกัน
So, continuing on from the book of John, it says that the Word was with God.
ก็คือในคำว่าถ้าในอ่านในพระคัมภีร์ไทยก็จะบอกว่าในปฐมกาลมีพระวาทะเนาะคือพระคำเนี่ยและพระคำเนี่ยอยู่กับพระเจ้าคือพระวาทะอยู่กับพระเจ้า
Now you see that God is not who you think he is. God is a multidimensional being.
พระเจ้าเนี่ยไม่ใช่มีเขาเรียกอะไรไม่ได้มีตัวตนแตะต้องได้แล้วไม่ได้เป็น dimension เดียว
In fact, God is known as Yahweh or the Father.
พระองค์มีหลายชื่ออย่างเช่นพระบิดาหรือพระยาเวห์
He is also the Son.
และก็คือพระบุตรด้วย
And he is also the Holy Spirit.
และก็คือพระวิญญาณด้วย
All three is God.
ทั้งสามถ้าเราจะใช้เป็นภาษาไทยในลักษณะนั้นที่น่าจะเข้าใจกันด้วยความมีความเชื่อเรื่องวัฒนธรรมหรือความเชื่อมาก็น่าจะพูดในเรื่องของสามภาคเนาะคือสามส่วนประกอบสามภาคสามหน้า
And then it says, and the Word was God.
และหลังจากที่บอกว่าพระวาทะอยู่กับพระเจ้าแล้วเนี่ยประโยคถัดไปได้บอกว่าพระวาทะคือพระเจ้า
So God is referring to himself as the Word.
ในคำอธิบายนี้ก็คือพระองค์บอกเลยว่าพระองค์คือพระเจ้าและพระเจ้าคือพระวาทะ
So what does that mean, the Word?
แล้วมันหมายความว่ายังไงมันฟังแล้วมันก็เข้าใจยากถ้าเราไปอ่านเอง
The Word is to say that God is a communicator.
คำว่า พระคำพระวาทะพระวจนะ ถ้าเราดูในความหมายในเบื้องหลังลึกขึ้นเข้าไปเนี่ยมันก็คือการสื่อสาร
Now, you may think of yourself also as a communicator, as you should.
เราอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้สื่อสารด้วยก็ได้ ซึ่งทุกๆคนต้องสื่อสารทุกวัน
Notice how your interactions are all based on communications.
สังเกตดูการมีตัวตนของเราเนี่ยมันจะต้องมีการสื่อสาร ถ้าไม่มีการสื่อสารมันไม่มีตัวตน
Communications is the key to the universe.
มันก็ดูมันพอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็หมายความได้ว่าการสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญในระบบ คืออยู่ในระบบจักรวาลนี้ คือมีอยู่ได้ในจักรวาลนี้
But notice how in your communications, the ones that you generate and the ones that you receive, there is great corruption, dysfunction, and imperfection in it.
แต่ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยการสื่อสารของเราทุกวันนี้มันสร้างปัญหาและมันมีปัญหา เนื่องจากว่าการเป็นผู้สื่อสารที่สื่อไปกับผู้รับผู้ที่รับสารมันมีระบบความขัดแย้ง มันเป็นเรื่องที่เข้าใจกันไม่ได้ มันเลยเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทกันมาตลอด นี่ก็คือปัญหาของการสื่อสาร ก็คือปัญหาของความเป็นเรา
Now imagine if communication was perfect.
ถ้ามามองดูว่าการสื่อสารมันสมบูรณ์จริง
What would that look like?
ๆ มันจะเป็นยังไง
I mean, I want you to think about that.
ก็คือให้เราคิดตามว่าถ้าการสื่อสารมันสมบูรณ์เพียบพร้อมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นยังไง
Now, the Bible, which is the words that God communicated through men,
พระคัมภีร์คือพระวจนะที่เป็นสารที่จะมาสื่อสารกับผู้คน
in other words, things that God wanted the human race to know,
ก็คือสารที่พระองค์ต้องการสื่อให้มนุษยชาติได้รู้
says that the whole universe, everything that you see, was created by God. Now, here's the key: using words.
ก็คือพระองค์ได้บอกไว้ว่าทุกๆอย่างเลยในจักรวาล พระองค์เป็นผู้สร้างก็คือเป็นมีผู้สร้างเนาะมันไม่ได้อุบัติเหตุเกิดขึ้น มีผู้สร้าง แล้วการสร้างเนี้ยมันมาจากวาทะ คือวาทะเป็นเมื่อเปล่งวาทะสิ่งเกิดขึ้น
Because our communications have been so imperfect, we haven't recognized the power of words.
เนื่องจากว่าการสื่อสารของเราสารที่ออกมาจากปากเราต่อกันและกันเนี่ยมันไม่เป็นผลสำเร็จ เราก็เลยไม่เคยมีความคิดลึกซึ้งว่าคำว่าสารในการสื่อมันมีความสำคัญแค่ไหนก็คือพระวาทะ
But the Bible teaches there is great power in words, even the power to create.
ในพระคัมภีร์ไบเบิลได้บอกไว้ก็คือสารวาทะที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยก็คือพลังอำนาจความมหัศจรรย์ของวาทะวาจาเป็นสิ่งที่มีอำนาจในการสร้างแม้แต่พระเจ้ายังใช้พระวาทะเป็นการตำแหน่งของการเกิดการสร้าง
In my studies, I had a scientific mind and a mathematical mind and a statistical mind.
ในการเล่าเรียนของเรา มันจะมาจากมันสมองนะความเฉลียวฉลาดในการสร้างสถิติในการพิจารณาในการใคร่ครวญซึ่งมาจากสมองของมนุษย์
In other words, I always needed proof.
เพราะฉะนั้นการพิจารณาการสร้างสถิติการวิจัยต่างๆที่มาจากมันสมองของมนุษย์ก็คือเราเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์
I don't accept anything from anybody unless I can see it for myself and I have the proof.
ก็คือมันเป็นนิสัยอย่างหนึ่งที่เราจะต้องหาคำตอบอยากรู้คำตอบแล้วการที่ต้องการคำตอบมันจะต้องมีการศึกษาวิจัยพิสูจน์หลักฐาน
As you follow this teaching, that's exactly what is going to be provided for you. The proof will be given to you.
เพราะฉะนั้นเรามาพูดวันนี้เนี่ยถ้าอยากได้หลักฐานสิ่งต่างๆที่เราจะพูดและสอนไปมันเป็นหลักฐานแน่นอน
So we're not here to talk to you about religion without proof.
เราไม่ได้มาพูดในเรื่องของศาสนาลัทธิโดยปราศจากคำพิสูจน์
In fact, amazingly, we don't even like religion.
และถ้าจะพูดไปเนี่ยเราไม่เห็นด้วยกับคำว่าศาสนาเลย
So stay with us and go through with this teaching, and you will be utterly amazed, and you'll see everything in a whole different way.
อยากให้เราถ้าก้าวเข้ามาแล้วอยากรู้จริงๆหรือคนที่เข้ามาแล้วแต่ยังไม่รู้อะไรมากอยากให้เราเปิดตาเปิดใจเนาะเปิดหัวใจแล้วก็ฟังพิจารณาดูหลักฐานนี้ไปด้วยกัน
Now, it might be a good idea for you to get your own Bible.
และถ้าใครยังไม่มีพระคัมภีร์ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราควรจะมี
Now, the one we use is online.
ซึ่งถ้าจะเอาให้ง่ายๆก็คือมันมีออนไลน์แอป Bible ด้วย
And you can download it onto your mobile phone.
ซึ่งถ้าเราค้นหาใน App Store หรือใน Google Play เราก็สามารถจะเจอพระคัมภีร์แอปได้ ถ้าเปิดเข้าไปในแอป หมายถึงใน search หาแอปเนาะ ให้หาแอปพระคัมภีร์ YouVersion มันจะง่ายที่สุดเพราะมันฟรี มันไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วมันก็ค่อนข้างง่ายแล้ว มันมีพระคัมภีร์ในลักษณะข้อมูลต่างๆให้เลือก คืออย่างภาษาเก่าๆเนี่ยมันก็จะยากหน่อย เราก็จะสามารถเลือกสิ่งที่พระคัมภีร์เวอร์ชันที่เราอ่านแล้วเข้าใจได้ก่อน
Now, you might want to subscribe so that every time there's a new teaching on this, you'll be instantly notified about it.
และก็อยากให้เราที่ฟังถ้าเป็นไปได้ให้ subscribe ที่ channel เพื่อว่าการถ้าเราตั้งใจแล้วเนาะการได้รับฟังคำสอนจะได้ไม่ขาดตอน เพราะเวลาวิดีโออัปโหลดเราก็จะได้ถูกเตือน
Well, thanks for your time, and tune in for our next teaching on this subject.
ก็ขอบคุณที่ฟัง introduction การแนะนำและก็มาเริ่มบทเรียนกัน
And we pray that God himself, who is real, will make himself real to you.
และเราก็ขออธิษฐานให้พระเจ้าผู้เป็นผู้สร้างและเป็นความจริง ได้ปรากฏความจริงให้แก่ผู้ฟังทุกคน
And we pray that you will open your heart and you will open your spiritual ears to hear.
และขอให้เราเปิดหูเปิดตาเปิดใจ ตาฝ่ายจิตวิญญาณเปิดหูฝ่ายจิตวิญญาณเปิดและหัวใจเปิดด้วยความจริงใจ
See you next video.
เดี๋ยวมาตามบทเรียนในคลิปต่อไปกัน